สวัสดีครับ หมอรวยพามาตามในทางแม่เขียวน้อยนะครับ ล่าสุดเพิ่นให้ฝันเกี่ยวกับออกลูกอยู่รถนะครับ ออกเลขรถอีหลีพี่น้องเอ้ยนะครับ กลับ 9 เป็น 6 นะครับ ก็คงถืกทั้งสามตัว แล้วก็เลขที่ท้องช้างนะครับ เลขที่ห้องเช่าก็สามตัวคือกันนะครับ ก็ถือว่าสุดยอด มีเอฟซีหลายท่านถืกนำนะครับ ก็ตามต่อเลยพี่น้องว่าแม่เขียวน้อยฝันไป ได้ยินว่าฝันแล้วนะครับ ได้แล้วสี่ตัวคือเก่า ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เอานะครับ มื้อนี้ก็มาตามแม่เขียวน้อยคือเก่านะครับ งวดล่าสุดแม่เขียวน้อยก็ฝันเกี่ยวกับคลอดลูกอยู่หลังรถเนาะ จ้ะ ทะเบียนรถก็ 2856 นะครับ อ้าว พี่น้องเพิ่นถืกสามตัวแตกบ่ครับ เอ้า เลขเก่ามันก็มาหาแต่กลับ 9 เลย มากลับ 6 เลยตัวนึงเลย เขาก็ตัวนึง 589 เลยไหม เออ มาเบิ่งทางคิดพ่อ
ใช่ล่ะ
นี่เด้
แต่นั่น
5389 ไหม
เลขห้องเห็นบ่ ตัดแค่สามออกตัวเดียว
สว่าสามตัวตรงเนาะ เอาพี่น้องนะครับ กลับก็ได้ บ่กลับก็ได้ เพราะว่างวดนี้เฮาฝันคักอยู่เด้ ก็ว่าฝันคักฝันแน่อีหลีจนคิดว่าบ่หาแต่ บ่หาคิดว่าจะตัดเลขให้ก็ได้ ผมได้ความคิดของ มันฝันคักฝันแน่นะ แต่ว่าก็มีเอฟซีบางคนเพิ่นก็เล่นแต่ 56 บางคนเพิ่นก็เล่น 53 ซี้นะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เจ๊งอย่างพี่นัทเลยอีกหลายท่านเนี่ย เพิ่นก็ถืกสามตัวตรงกับหลายคนอยู่เนาะ
จ้ะ
เอา ผู้ใดมีโชคมีชัยอยากร่วมทำบุญเนาะ
แต่หมอรวยขอบคุณเพิ่นแน่ เอฟซีผู้ที่
ครับ เอาไปเขียวตัว <laughs> ผู้ขอบคุณ <laughs> ว่าใส่ชื่อบ่
เออ หมอรวยก็อ่าน
นะครับ มันก็บ่เรื่องชื่อก็สิบ่อยากอ่านมาเลยเนาะ ก็สิมีหยังล่ะ คุณมันหลายงวดด้วยดอก กฐินแต่เราลงมามีคุณวันดีเนาะ คุณพองศรี คุณพิมพ์ประไพ คุณทองแดงนะครับ คุณพิกุลเนาะ เอฟซีกมลรัตน์นะครับ คุณสาวิตรีภพศาสตร์ คุณเชวัต คุณพินัทเนาะนะครับ ประมาณนี้ล่ะ ส่วนตัวเงินรวบรวมเป็นกฐินแล้วก็ให้แม่เขียวน้อยไปแล้วเนาะ
จ้ะ
2,100 คะแนนเด้อนะครับ ของแม่เขียวน้อยก็ 800 บาทเนาะนะครับ
เอาคือบ่ว่าคะแนน
เออ 800 คะแนน
<laughs>
เอาเนาะ เออ ลงนะครับ อ่ะ ขอบคุณเพิ่นได้แม่เขียว
จ้า ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า อันงวดสิมานี่ขอให้ดวงเปิด โชคลาภเปิด บารมีเปิด การเงินการงานเปิดเด้อ มื้อคืนนี้แม่เขียวน้อยก็ขอปู่เพิ่นและล่ะ เพิ่นอาจสิให้โอกาสใหม่ นั่นล่ะ สิเว้าความฝันสู่ฟังบัดนี้ สาธุ
คือ งวดนี้เฮาได้ต่อยอดกฐินเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันได้เทื่อละยิบเทื่อละย่อยมาหมดเลย ก็เลยเก็บไว้ทันให้นะ ก็เลยมาร่วมกับเอฟซีใหม่นะครับ สองครั้งก็เลยได้เป็น 2,100 บาทเนาะ ได้เพิ่มหลายเติบอยู่เนาะวันเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันบ่เข้ามาหลายงวดเนาะ
จ้ะ
บาดนี้ก็ เอา เฮาอธิษฐานขอปู่ใหม่เนาะ ขอเอาแบบต่อเนื่องบัดนี้มันหยุดชะงักมาว่าหั่นเนาะ ชะงักจนบ่ได้ต่อกฐินกันเลยเนาะ
จ้ะ
เขา 2,000 นี่บ่ได้หมื่นเลยติบัด 20,000 ไป
20,000 แล้ว
20,000 แล้ว อ้าว นะครับ ถือว่า
จ้ะ
ถือว่าฐานมั่นคงแล้ว <laughs> เนาะ
แม่นจ้ะ
ไอ้ 20,000 ถือว่ามั่นคงเด้
20,000 แล้วจ้ะ
20,000 ถือว่าได้หลายเด้
เออ ถือว่าเต็มที่แล้วเด้นี่สำหรับ
แล้ว
หลายเด้
เออ
สำหรับหมู่เฮาตั้งจิตจะเฮ็ดเนาะ
แม่น
ทำเนาะ
เดี๋ยวเฮาไปต่อยอด 20,000 นี่ธรรมดานะ
ว่าโทษโทษ เพราะบุญ แสดงว่าบุญมีบารมีมีคักอยู่
เนี่ยผ้า
ขอทำกฐินได้พาเอฟซีสุคนไปเฮ็ด นั่นล่ะ งวดนี้ขอให้ได้ ผู้เหลียวบ่เห็นก็ให้มองเห็น ผู้อยากให้คิดอยากซื้อ ให้จูบจ้าวจ้าวเข้ามาโลด
ครับผม
แล้วก็ให้เลขเข้า
อ้าว แม่เขียวฝันดีว่าบัดนี้ ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าไปงานประเพณีสงกรานต์นี่ล่ะ อยู่วัดทุ่งเศรษฐีนี่ล่ะ ไปเพิ่นเป็นจัดงานวันสงกรานต์เนาะ ก็ได้ไปตบบันทาย ตบอีหยังเรียบร้อยเบิดซุอย่างแล้วบัดนี้ ก็เลยมาในโหมดที่ว่าเขาเจ้าให้จับรางวัลนั่นล่ะ จับรางวัลบัดนี้ เขาเจ้าก็เลยเขียนรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 แล้วก็รางวัลย่อยลงมา รางวัลที่ 1 น่ะมันสิเป็นรถกระบะ รางวัลที่ 2 สิเป็นมอเตอร์ไซค์ รางวัลที่ 3 สิเป็นตู้เย็น เขาเจ้าก็เขียนไว้ว่าเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 บาดนี้ฮอดเวลาที่เขาเจ้าอ่านรายชื่อรายนามว่าผู้ที่โชคดี เขาเจ้าให้เฮาไปจับเบอร์ที่พันไว้ในไหเนาะ
ครับ
เลยเจ้าของเลยจับขึ้นมาใบหนึ่ง บาดนี้ เขาเจ้าเลย มันสิมีสองใบ ใบหนึ่งเฮาเอาไปให้เพิ่น ใบหนึ่งมันอยู่นำเฮาหั่นล่ะ บาดนี้ เขาเจ้าเลยอ่านว่า ผู้ที่โชคดีรางวัลที่ 1 ก็เลยบอกว่า คุณชนัญชิดา บุญล่า ว่าซั่น เบอร์ 2795 เป็นรางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ ว่าซั่น เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ล่ะ นั่นล่ะ เป็นรางวัลที่ 1 เป็นผู้โชคดีได้รถกระบะคันนี้ นั่นล่ะ เป็นเบอร์ 1
หรือรางวัลที่ 1 คือรถกระบะ
แม่น รางวัล
แต่นำเบอร์ที่หมายเลขที่ได้นั่นคือ 2795
จ้ะ เบอร์ที่เขาเจ้าเขียนไว้ว่าเป็นเบอร์ของมัน นั่นล่ะคือ 2795
ครับ ได้ต่อบ่เนี่ย พอได้ละ
ก็ได้แล้วก็ดีใจอย่างคักแล้ว ก็กระโดดโลดเต้น คือจั่ง <laughs> เป่าถืกเลขนี่ล่ะ
เออ เออ
ก็ดีใจ ก็ขึ้นไปมอบรางวัล ก็รับรางวัลพุ้นแล้วเนาะ นั่นล่ะ ดีใจกระโดดโลดเต้นพุ้นแล้ว จนป๊าด คือโชคดีคักแท้บัดนี้ ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยคิด ลูกขอบคุณหลายๆ เด้อปู่เอ้ย ที่มาให้แก้มือวันจันทร์ ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ เขียนว่าเลขสี่ตัวนี่ ปกติมันสิเป็น เขาเจ้าสิบ่เขียนหลายเนาะ เบอร์ 1 ก็สิเป็นเลขสองตัวไปส่ำนี่แหม อันนี้เบอร์ 1 ก็เขียนเป็นเลขสี่ตัวพุ้นแหม เลยคิดว่ามันสิเป็น
ลาวบ่เด้อ
เป็นลาวไปก่อนบ่
แต่ว่า
แต่มันมาติดปัญหาที่ว่าเป็นรางวัลใหญ่รางวัลที่ 1 นี่เนาะ
เขาว่าที่ 1 แล้วที่ 1 มันอาจจะเป็นเลขไทยก็ได้นะ
แม่น นั่นน่ะ
แต่ว่าเฮาก็มามีข้อสงสัยตรงหนึ่งว่าตรงเลขรถเฮานี่ มันออกไปแล้วหั่นน่ะ สามตัวพุ่น ที่ว่าออกลูกใส่รถแหม
อ๋อ
อาจจะเป็น หรืออาจจะเป็นรางวัลที่ 1 คลิปนี้ก็ได้
จ้ะ
หรือสิเป็นอยู่รถก็ได้เนาะ
จ้ะ
เฮาก็เสี่ยง เฮาระวังไว้ทั้งสองอันล่ะไป รู้สึกว่างวดนี้เฮามีเขียนว่าวันที่ 1 ประมาณสามคลิปเลย คลิปแรกก็ดูนเขียนที่ 1 มาเด้ บ่รู้ว่าอันใดนะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีอยู่ที่เขียนคำว่าไทย
คลิปแรก คลิปแรกไทยนั่นเลขอิหยังวะ
454 วะ 454 ไหม ข้อยคิดว่าเด้ มันมีสาม
แม่น แม่น
มี 454 รู้สึกว่าเขียนว่าไทยเด้
นั่นล่ะ
แล้วก็มีรถนี่ล่ะ เป็น 2
เออ ออกลูกใส่รถ
เออ ออกลูกเป็น 2 ที่เขียนว่าคำว่าไทยเด้ คลิปนี้หมอรวยเขียนว่าไทยอีก
จ้ะ
เพราะหยังว่าอันรถก็ออกไปแล้ว อัน 454 นี่ก็รู้สึกว่าถ้าออกเต็มๆ เนาะ แต่ว่าก็ๆ
แม่น บ่ทันออกเต็ม
แต่ก็ออก 44 ก็มีอยู่
จ้ะ แม่น
เขาก็สังเกตเอาเนาะ ต้องไปย้อนเบิ่งเอาเด้อนะครับ อันนี้ก็เขียนไทยนำกัน แต่ว่าก็ซื้อลาวก่อน
จ้ะ
มีเอฟซีบอกอยู่ โอ้ย เห็นบอกว่าไทยก็เลยไม่ซื้อว่าซั่นนะ
เออ
มันบ่แม่นนะครับ เขาบอกว่าลาวก่อนต้องไปไทย
จ้ะ
อันนี้คือกัน เขาสิว่าลาว ลาววันจันทร์ก่อน ต้องไปไทยต่อเนาะ หรือฝันอีกก็นี่ก็ต้องสิว่ากันมาอีกทีหนึ่งนะครับ ที่แน่ๆ คือซื้อลาวก่อนนั่นแหละ
นี่คือขอเพิ่นใหม่ บ่ได้ว่าขอ คือขอให้ฝันดีฝันได้ล่ะ บ่ได้ขอไปเกี่ยวกับย้อนหลังตัวนั้นตัวนี้ แต่ว่าให้ฝันได้มาบอกลูกโลด อยากให้ลูกสร้างบารมี สร้างบุญกฐินกองใหญ่ๆ ไปร่วมสร้างร่วมทำ แล้วก็ให้ได้ไปสร้างแนวอื่นนำอีก นอกเหนือจากบุญกฐินแล้ว ก็อธิษฐานว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ ขอเป็นลาวเป็นไทยเลย หรือว่าบ่หรือว่าไทยว่าลาวบ่
คืนนี่ขอเป็นลาว
ขอเป็นลาวเนาะอ่ะก็ตามนั้นนะครับ
คืน
รางวัลที่ 1 ลาวก็ได้เนาะ
ค่ะ
เอาก็พิจารณาเอาเนาะครับ ใส่วิจารณญาณการรับชม เพิ่นขอเป็นลาวก็อาจจะเป็นลาวก็ได้
จ้า มื้อคืนนี่ขอเป็นลาวเลย ลาวพัฒนาวันจันทร์เลยว่าไปจั่งซี้เลยมื้อคืน
ครับ หรือสิเลยไปไทยก็ได้คือกัน ก็จ่อเบิ่งมาแล้วก็ถ้าเบิ่งฝันไปเรื่อยเนาะ เฮาจะมีข้อสรุปกันทีหนึ่งเนาะ
จ้า คันเฮาฝันแล้วบ่ฝันอีกก็แสดงว่ามันต้องเข้าตัวนี้
ครับผม เอาแม่เขียวถืกรางวัลที่ 1 แล้วนะครับ นำเบอร์ที่ถืกรางวัลที่ 1 ในรถกระบะก็คือ 2795 นะครับ ตัดให้ 27 79 95 25 92 แล้วก็ 75 นะครับ ส่วนสามตัวหมอรวยเขียนเลขท้ายให้คือ 795 นะครับ ลดแต้มหนึ่งก็คือเขาว่าลดเนาะ
จ้า
ก็เลยลด 794 นำนะครับ เป็นการลดแต้มเนาะ ก็พิจารณาเอาเด้อนะครับ อาจจะเป็นลาววันจันทร์ หรืออาจจะเลยไปไทยก็ได้เนาะ เพราะว่ามีรางวัลที่ 1 ก็เลยสงสัยหม่องเดียวนี่แหละ แต่ว่าตามที่แม่เขียวอธิษฐานก็คือขอลาววันจันทร์นะครับเนาะ
ขอลาววันจันทร์นี่เด้อปู่เอ้ย ขอแก้มือแหน่
ครับ
สุยปัดสุยแปดอยู่ซั่นดอก
ครับ แล้วก็
ซื้อถืกคักๆ ก็บ่
เอฟซีประมาณเนาะ
เออ ก็ยังบ่หมานอยู่
ครับ
เอฟซีบ่หมานจ้ะ ให้เอฟซีมันหมานบัดนี้
ให้ได้เฮ็ดกฐิน ให้ต่อยอดไปเรื่อยๆ เนาะ
จ้ะ
ไกลมื้อไกลเว็นมาแล้ว มันยังน้อยเด้ปู่เนาะ ก็สิอยากอายเขาเจ้าเด้เนาะ
จ้ะ
ให้ลูกหลานแตกตึมๆ ไปม่วนๆ นะ
แม่นอยู่หั่น
ให้มีเงินมีทอง ค่ารถน้ำมันรถ ค่าอยู่ค่ากินไปม่วนมันก็เป็นตาม่วนเด้เนาะ
แม่น ให้เฮาได้ทำบุญเลี้ยงบริวารผู้ที่เขาเจ้าอยากไปนำร่วมนำอีกเนาะ
ครับ
ได้แบบ
แต่ว่ามันหมานมันมีเงินใช้ไปมันม่วนเด้
โอ้
เงินหลายมันก็ม่วน
มีแต่เงินกฐิน มีแต่เงินกฐิน บ่มีเงินกินข้าวก็บ่คือเด้
คือเฮาบ่ต้อง ผู้ที่เขาเจ้าอยากไปร่วมบุญร่วมศรัทธานำ คือเฮาบ่ต้องให้เขาเจ้าได้มีค่าใช้จ่ายอิหยัง คือเฮา
ผู้ใดก็มีแต่
เฮ็ดโรงทานไปนำ แม่น
ผู้ใดก็มีแต่โชคสุคนแหม ไปนำกันเนาะ มันม่วนเนาะ
ให้มีโชคสุคน ให้ได้ร่วมใจเฮ็ดโรงทานอิหยังไปนำกัน เลี้ยงกันไปในโตนำกันจั่งซี้นะ
ครับ ก็ถือว่าฝันดี
นี่แหละ
ก็จะมีโชคดอก เพราะว่าแม่เขียวตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานดีแล้วบัดนี้ สิ่งใดที่นั่นก็แก้ไขแล้วเนาะ
จ้ะ แก้ไขไปแล้ว
ครับ น่าจะมีโชคอยู่ดอกนะครับ ผู้ก็ถือว่าให้คักอยู่ดอก วัดนี่คือวัดเด้ วัดที่จะไปจับสลากนั่น
วัดทุ่งเศรษฐีเลย
วัดทุ่งเศรษฐีเลยแม่นบ่
แม่น วัดทุ่งเศรษฐีเลย
ฉะนั้นเห็นว่าเกี่ยวกับวัดทุ่งเศรษฐีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเป็นงานสงกรานต์
ตัวเป็นงานสงกรานต์เนาะ
แม่น เป็นงานวันสงกรานต์
เขาก็นั่งต่อ ตัวบันท้ายแล้วก็มี
นั่นแหล้ว ได้แต่งตัวสวย ใส่เสื้อลายดอกงามๆ แล้วปะแป้ง
เออ
วันสงกรานต์เนาะ
เกินสอยดาวเนาะ เป็นสอยดาวหรือเป็นจับไห
เป็นจับไห จับรางวัลสุดท้าย อันสอยดาวงานกระจิบรางวัลกระจิบกระจ้อยดอก แต่ว่าอันนี้เป็นให้ไปจับเอาในไห มันสิมี
ผู้ใดผู้ล้วงให้นี่ แม่เขียวบ่
อัน
ล้วงในรางวัล
ล้วงเอา
ล้วงเอาเองเนาะ
บัดนี้เขาเจ้าก็เลยไปจับอยู่ อันของเขาเจ้าต่างหากว่าผู้ที่โชคดี มันเลยมาตรงกับเบอร์ของเฮาบัดนี้ แล้วก็ชื่อเฮา เฮาเขียนชื่อลงไปในหั้นเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
เอา ก็ถือว่าน่าจะมีโชคอยู่ดอกนะครับ ปู่ให้แล้วล่ะ เพราะว่าพี่เขียววัดทุ่งเศรษฐีก็แสดงว่าเป็นปู่เนาะ
นั่นแหล้วก็ต้องแม่นปู่ คิดว่า
ก็แสดงว่าปู่ดึงไป จ้ะ เพราะว่าอธิษฐานนะ เอางวดนี้ให้เอาให้ได้เด้อพี่น้อง งวดนี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจต้องตัดแหน่ ลดแหน่ก็แล้วแต่ความดวงไผดวงมัน
จ้ะ
เอฟซีว่าเลขหลายเลขน้อย เลขหลายมันก็ว่าบ่ได้ดอก มันอยู่กับดวง
แม่น
ผู้ใดมีดวงเขาเจ้าก็ซื้อถืก เฮาก็มีดวง ถ้าเฮาอยากมีดวงเฮาก็เปิดดวงก่อน
ดวงเจ้าของก่อน
เปิดดวงก่อน โอนมาทำบุญกฐินก่อนจัก 100 หนึ่ง 50 บาทก็ได้เนาะ เออ พอได้เพิ่นว่าหยัง ให้มันมีบุญสัมพันธ์
จ้ะ
เนาะ นะครับ ก็มีหลายคนที่เพิ่นโอนมาก่อน เพิ่นก็ถืออีหลี จากเพิ่นว่ามีแต่รวยแท้ รวยแท้เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าแม่สิโอนมามึงดอกจัก 100 เท่านั้น โอนมา โอ้ย เมียถืกอีหลี เมียถืกอีหลีก็ว่าเด้ มีคนบอกเด้คำนี้นะครับ เอานะครับ ตามนั้นพี่น้องนะครับ ไปชมกันมานำแม่เขียวน้อยเด้อนะครับ เพิ่นฝันว่าไปวัดทุ่งเศรษฐีว่างานสงกรานต์เนาะ นะครับ ไปร่วมจับรางวัลกุศลเนาะ คือการจกไหนะครับ จกไหชิงรางวัลเนาะ
จ้ะ
ก็เลยได้รถกระบะนะครับ ล้วงเข้าไปนี่ได้เลขสี่ตัวมา เป็นชื่อเพิ่นคือ 2795 เนาะ 2795 นะครับ ก็ตัดให้ 27 79 95 25 92 แล้วก็ 75 สามตัวตัดให้คือ 795 นะครับ ลดแต้มหนึ่งนำ 794 เด้อนะครับ เขาบอกรางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์เนาะ
จ้ะ ครับ รางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์ คิดเบิ่งว่าดีใจจนว่ากระโดดโลดเต้นจนว่าฮ้องพู้นแหล้ว
ครับ เบิ่งไปจกก็คือวัดทุ่งเศรษฐีล่ะนะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดกฐินกันนี่ล่ะนะครับ เพิ่นก็ถามว่าเป็นวัดกันดารบ่ วัดที่บ่เจริญบ่นะครับ มีคนถามอยู่ วัดเป็นวัดที่ใหญ่ วัดเจริญเด้อนะครับ บ่ได้แม่นวัดขาดแคลนเนาะแต่ว่าจุดประสงค์ที่เฮาไปนั่นคือประมาณว่าเฮามีบุญสัมพันธ์กับปู่ท้าวเวสสุวรรณ
บ่ จ้ะ เฮาไปได้โชคอยู่หั่น จุดเริ่มต้นน่ะ ไปได้โชคครั้งแรกอยู่มาจากหั่น แล้วบัดนี้ก็เลย มันเลยต่อเนื่องมา ต่อเนื่องมาสองงวด สามงวด ก็เลยได้ไปหาเพิ่นมื้อนั้นเนาะได้ไปโทมกับ
ไปไหว้
ไปแก้บน นั่นล่ะ เลยได้ไปแก้บน
เดี๋ยวเราเห็นป้ายกฐิน
จ้ะ ก็เลยไปเห็นป้ายกฐิน เลยพากันออกปากไว้ว่า ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันนี่ให้ได้มาถวายกฐินนำ
มาร่วมงานกับปู่
มาร่วมงานกับปู่ มันก็เลย
ให้ปู่มาซอยแหน่
จ้ะ
ให้โชคให้ลาภ ให้ถืกรางวัล
นั่นน่ะ
ให้ถืกรางวัล พากันมีโชค ก็สิได้มาเฮ็ดกฐินนำอีหลีจังซี่นะ
แม่น เอฟซี ก็ให้เอฟซีถืกให้ได้เป็นสะพานบุญเทิงหมอหลวย เทิงแม่ตุ๋ย เทิงแม่เขียวน้อย ก็พากันเว้าไปจั่งซี้ล่ะ มันก็เลยเป็น
ถืกมาอีหลี
ถืกมาหลั่งๆ เข้ามา มันก็เลยได้เกิดกฐินกองนี้ขึ้นมา
ครับ
กับผู้แรกที่ว่าพาตั้งกับพี่นัทจ้ะ
นัทเป็นผู้เปิดบิลเนาะ
จ้ะ เป็นผู้เปิดบิล
พาตั้ง มีโชคนำเนาะ
บัดนี้ก็เลยหลั่งๆๆ มาเลยบัดนี้
ล่าสุดนี้แล้วก็ต่อยอดอีกแล้ว 500 นะ
จ้ะ
ก็อีกหลายท่านหลายคนบ่ได้เอ่ยนาม ขอโทษขออภัย ก็ถือว่าบุญได้เฮ็ดมามันก็ถึงทุกคนล่ะเนาะ
จ้ะ ก็
อ้าว นะครับ ขอบคุณหลายๆ โชคหมานนำแม่เขียวน้อย จ้ะ สุขคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอีกบ่เอ่ย มีหยังเสริมอีกบ่
บ่
บ่มีเนาะ นั่นล่ะครับ สวัสดีครับ